สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับไทยชาม ครอบครัวไทยชามนะคะ วันนี้วันเสาร์ จะเที่ยงแล้วค่ะ อีก 25 นาที เรากำลังจะไปไหนกันคะ เข้าเมืองค่ะ พาไปซื้อ รถคันแรก <laughs> รถคันแรกของ Thai Charms เดี๋ยวไปดูว่ารถคันแรกของไทยชามจะเป็นอะไรนะคะ อากาศดีค่ะ ดูข้างนอก อากาศดีดี แต่เมื่อกี้ออกมานะ ก็ พระอาทิตย์อยู่ใต้เมฆนะคะ ถ้ามองไปอีกด้านหนึ่งนี่คือมืดครึ้ม
Stjerne.
แต่ว่าดูน้องข้าวก็อยากจะให้ดูนะ <laughs> กิจกรรมที่ทำที่โรงเรียนมาวิซะนี่น้องข้าวทำอันนี้ให้คุณแม่ กับคุณพ่อค่ะ
Kan jeg også vise bamsen?
เมื่อ วานนี้ทำตั้งหลายอัน
Kan jeg også vise bamsen?
อ่ะ ฮาดูเมีย มีอีกไหมลูก ฮาดูเมียลูก
Nej, men du har en bamse, der kan jeg også lige vise.
<laughs> น้องข้าวบอกแม่มีอันนี้ นี่ค่ะหมี พี่หมีน้องข้าวก็ทำค่ะ มีทำรูปหัวใจรูปดาว2อัน แล้วก็พี่หมีอันหนึ่งนะคะ 1วันก็ทำ3อัน <laughs> เพื่อแลกกับการได้ดูทีวี <laughs> คือว่า คุณแม่ก็ตั้งกฎระเบียบนะคะว่าถ้าอยากจะดูทีวี ดู iPad ดู การ์ตูนต้องทำอะไร <laughs> แล้วคุณแม่ก็ตั้ง list <laughs> ว่า กิจกรรมในบ้าน ลูกช่วยทำอะไรก็แบบมีผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆค่ะ 2 โครน 5 โครน 10 โครนอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกค่ะ แล้วก็เป็นวิธีการ เลี้ยงลูกของคุณแม่น้องข้าว ซึ่งแบบว่า เลี้ยงคนเดียวเนาะ ไม่ได้มีย่ายายช่วย ถ้าอยู่บ้านเมืองไทยเนี่ยเด็กก็อาจจะแบบมีย่ายายพี่ป้าน้าอาช่วย คือเด็กก็จะได้เรียนรู้วิถีไทยหรือวิถีอื่นๆจากคนอื่นๆด้วยค่ะ อันนี้จากคุณแม่คนเดียว ซึ่ง ก็มีลูกคนเดียวเนาะ ก็เหมือน หัด
Vil du selv fortælle?
เหมือนหัด <laughs> เรียนรู้ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็เลี้ยงตามธรรมชาติเนาะ มนุษย์แม่ตามธรรมชาติของความเป็นแม่ไม่ต้องอะไรมาก ก็คือแบบว่า สอนทำได้ก็ได้ ทำไม่ได้ก็เป็นธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไปเหมือนตัวเราเองเหมือนกันเนาะ เราทำได้ เราก็ทำได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำไม่ได้ก็ถือว่าเราก็ทำเต็มความสามารถแล้ว โอเค เรา เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะว่ารถคันแรกของคุณแม่น้องข้าวจะเป็นอะไรนะคะ วันนี้ เรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ กล้องอันใหม่นี้ชัดมากนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำอย่างนี้คืออะไรเนี่ย
På det.
ถ่ายรูปหรือเปล่า กลับกล้องไม่ได้เหรอ <laughs> ทำไมกลับกล้องไม่ได้ เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งนะ ถ้าเรา
นี่ค่ะ รถสองล้อ รถคันแรกของ
Det du gør.
คุณแม่น้องข้าว
Ja, det var ikke
ดู
Så løser du den skrue der. Ja. Og den skrue bare en lille bitte smule.
<laughs> โอเค
Med nogle brædder, så holder du den her brems.
เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ไปท้ายรถนี่นะคะ
Holder du den der, den er helt hård. Så spænder du begge skruer i. Så du ordentligt på den. Så centrerer du lige bremsen.
หน้าตา แบบนี้นะคะ
Så du være med? Ja. Så hvis du løser en lille bitte smule, bare lige
ก็จะมีนี่ค่ะ
den lige så en lille smule løs. Hold hårdt på den, spænd begge skruer.
นี่คือสตาร์ท
Så er du over det. Så hjælper, så går vi lidt her.
โอเค man skal trykke stykke tid. โอเค yes fordi jeg har ikke den er starter og slukker. เขาบอกอันนี้ต้องเปิดตลอดเวลานะคะเพื่อนๆดูไปเดี๋ยวเราเอาพากลับบ้านค่ะ รถถีบนะคะ รถถีบสองล้อ
Har jeg fået. De siger, at den der, du har, er jo en gammel, gammel terminal. Så den, de sender til mig, den er så endnu ældre.
นี่เลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ไทยชามเสน่ห์ไทยณเดนมาร์กค่ะเพื่อนๆ นี่ <laughs> มาแนะนำน้องรถถีบสองล้อนะคะ ค่ะ เพิ่งไปรับมาสดๆร้อนๆ แล้วก็ปั่นออกมา <laughs> ปั่นออกมาเพื่อที่จะแบบทดสอบ <laughs> คือปั่นรอบหนึ่งแล้วที่ร้านนะคะ อันนี้เราก็มาปั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นไปพร้อมๆกันนะคะ <laughs> สาวปั่นรถถีบนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ค่ะ ดู เดี๋ยวปั่นรถถีบไปด้วยกันค่ะนี่เลยค่ะเพื่อนๆ ปั่นเนี่ยใช้เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งเขาก็จะขึ้นว่า ความเร็ว 11 กิโล <laughs> ต่อชั่วโมงนะคะ คนขายบอกว่าอันเนี้ยค่ะ ห้ามปิด <laughs> ให้เปิดอยู่ตลอดเวลา อันนี้คุณแม่น้องข้าวเนี่ย เพิ่งปั่นจักรยานครั้งแรกในชีวิตที่ประเทศเดนมาร์ก <laughs> ปกติเราก็ปั่นจักรยานอยู่แล้วนะ อยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าที่เดนมาร์กนี่ครั้งแรกเลยค่ะทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ มันก็จะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าใช้มือขวาถือ iPhone ส่วนมือซ้ายก็ปั่นจักรยานค่ะ <laughs> นี่เลยบ้านรจนาอยู่ในป่าค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ บ้านสวนของเราอยู่ในป่า ล้อมรอบไปด้วยป่าค่ะ เฮ้ย <laughs> <laughs> โอ้ยโครงเคลงโครงเคลง นี่ค่ะ สองข้างทางนี้เคยมีเห็ดขึ้นนะคะเพื่อนๆแต่เห็ดแบบ เห็ดอะไรอะ คุณมังเข้าไม่รู้จักอะค่ะ เห็ดสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคเดี๋ยวต้องจับรถสองมือก่อนเด้อเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ คุณฝรั่งเอาจักรยานของตัวเอง มาต่อนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้ไปปั่นจักรยานด้วยกัน3คน ดู อันนี้จักรยานของคุณฝรั่ง ก็สีขาวค่ะเพื่อนๆของคุณแม่น้องข้าวคุณแม่น้องข้าวชอบสีขาวนะคะจักรยานก็สีขาว คือแบบว่าตอนแรกร้านเขาไม่มีนะคะสีขาวเนี่ย ไปดูตั้ง3รอบแล้ว เขาก็สั่งให้เขาบอกว่า มีอยู่2คันที่สามารถสั่งได้ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาอ้าวเหลืออยู่คันเดียว เนี่ยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งดิ้งดองอยู่ข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมคอมเมนต์ ทักทายกันเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ